มันทักทายกันใหม่อีกรอบนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อกี้พี่ภาก็ ทำ กล้องหล่นนะคะ ร้อนมากเลยค่ะวันนี้ ร้อนจริงๆ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ากี่องศานะคะเพื่อนๆ ไม่น่าถึงร้อน สิบเก้าองศา วู้ฮู้ มานั่งรอลูกแล้วพี่ภาก็ อัดไปด้วยนะคะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงไม่ว่าอะไรพี่ภาพี่ภาร้อนละทีนี้ ออกหมดแล้วค่ะ ดึงออกทีละนิดทีละหน่อยแล้วค่ะวึบ เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้ออ่า summer นะคะเสื้อ summer จะเป็นเสื้อคอกว้างๆนะคะเพื่อนๆ ใส่สบายค่ะ พี่ภาได้มันจอง จองที่ร่ม จองที่ร่มนะคะปกติตรงนี้นะคะมีต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียวนะคะเพื่อนๆที่พอให้ร่มเงาได้นะคะ พี่ภาจอง ได้ที่เหมาะมากคนไหนที่ ตากแดดเวลากลับมานะคะโอ้โหเหมือนต้มสุกเหมือนเข้าเตาอบเลยละค่ะเพื่อนๆ แล้วกลับไปนี้พี่ภาก็จะไปช่วยนะคะไปช่วยน้อง พาทัวร์นะคะ อยากให้น้องได้เร็วๆแล้วก็จะได้ไปที่ น้อง เอ ไอ เอ็ม Channel นะคะ พี่ภาไม่ลืมนะคะทำนะรู้รู้ว่าใครช่วยเหลือเรานะคะอย่างอย่างน้องแต้วเนี่ยน้องแต้ว พี่แต้วอเมริกานะคะพี่ภาก็ทราบนะคะว่าน้องน้องไม่ได้มาหวังอะไรกับพี่ภานะคะ แต่ แต่ตัวพี่ภาเองน่ะ ตัวพี่ภาเองน่ะคิดอยู่เสมอว่าน้องเขา ช่วยนำคนมาช่วยพี่ภาตอนที่พี่ภาไม่มีใครนะคะ น้องมาช่วย น้องเขาเห็นว่าพี่ภาทำอยู่ เสร็จแล้วพี่ภาทำไงเพื่อนๆรู้ไหมคะ พี่ภาก็จะเปิดคลิปน้องแต้วทุกวัน เปิดวางทิ้งเอาไว้เลย ถึงพี่ภาจะไปทำอะไรก็ช่างพี่ภาก็จะไปเปิดวางทิ้งเอาไว้เลยให้ ให้เอ่อ เป็นการตอบแทนน้อง เราไม่ได้ทำผิดกฎ เราไม่ได้ทำผิดกฎอะไร เพราะว่า ก็เหมือนกับคนที่เปิดดูทั้ง ทั้งโฆษณงโฆษณาอะไร พี่ภาจะดู ถึงน้องเขาจะมองไม่เห็น แต่เรารู้แก่ใจเราว่าเราเราให้น้องคืน พี่ภาเปิดทุกวันทุกวันนะคะ เปิดดูน้องเขานะคะ แล้วก็ดีใจที่ทำนะคะ ไม่ได้ไม่ได้คิดว่า เออมัน มันเยอะไปมันนั่นไปหืม พี่ภาดีใจมากที่ ที่ได้ทำได้เปิดดูได้เปิดน้อง ก็ไม่เป็นไรพี่ภาทำโน่นทำนี่พี่ภาก็เปิดทิ้งเอาไว้นะคะ เปิด เปิดเอ่อ เพราะว่าพี่ภามีเอ่อ ทีวีใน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 ครัว พี่ภาก็ เปิดทิ้งเอาไว้ แล้วพี่ภาก็มานั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ ตัวนั้น ก็วิ่งไปนะคะ แล้วพี่ภาก็ไปเปิดใน Netflix นะคะ ถ้าเกิดในห้องเกมลูกนะคะ เพราะว่าพี่พี่ภาถามน้องแต้วแล้วนะ เออน้องน้องแต้วมาช่วยพี่น่ะพี่แล้วพี่จะช่วย แล้วพี่จะช่วยเหลืออะไรน้อง ได้บ้าง น้องก็บอกว่าไม่เป็นไรหนูไม่ได้ต้องการอะไร จริงน้องเป็นคนที่ จิตใจดีนะคะ ถึงน้องจะเป็นคนพูด เสียงดังๆห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วน้องเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วพี่ภาที่พี่ภาทำอย่างนี้น้องได้ร้องขอไหมไม่ น้องไม่ไม่ต้องการอะไรจากพี่ภาเลยนะคะ พี่ภาทำ เอ่อเขาช่วยพี่ภาด้วยใจพี่ภาก็ทำด้วยใจ ก็จะมีเนี่ยน้อง น้องหนิงกับน้องแต้วเนี่ยที่ที่พี่ภาทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่า น้องหนิงน่ะถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ยังมาช่วยพี่ภาอยู่ เอ่อ คือ เห็นพี่ภาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาช่วยคุยนะคะ ถ้าเกิดพี่ภาไม่มีเรื่องอะไรอยู่ในสมองนะคะ ไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้พี่ภาเครียดๆนะ พี่ภาก็ ก็จะ สนุกไปเลยแต่บางวันนะคะ มันจะมีนิดๆหน่อยๆอย่างเมื่อวานนี้นะคะ มันจะมี มันจะมีอ่าเหตุ บังเอิญนะคะ เหตุบังเอิญคือ คือไม่ได้คิดว่าเขาตั้งใจคือ คือมีคนพยายามจะพูดถึงช่องอื่นพี่ภาไม่ได้เลยนะคะ พูดถึงก็ไม่ได้ เพราะว่า ถ้าคนพูดเขาพูดแล้วเขาลงไปแล้ว มันก็ไม่เกี่ยวกับเขาแล้ว แต่พี่ภาน่ะต้องมารับผิดชอบทีหลัง พี่ภาก็ถึงมาพูดถึงตรงนี้ว่า ไม่ว่าจะเป็นใคร จะมาพูดถึง จะมาพูดถึงคนอื่นจะมา จะมาปล่อยอารมณ์ใส่กัน ในช่องพี่ ไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ จะอะไรก็ช่างนะคะ จะเป็นคนไหนก็ช่าง จะมาปล่อยอารมณ์ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่แฟร์สำหรับพี่ภา เพราะว่าช่องพี่ภาน่ะ ยินดีต้อนรับทุกคน แต่ไม่ยินดีต้อนรับ คนมาทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็มา มามึงแหละกูแหละ ไม่เอา ไม่เอา พี่ภาไม่เอา อย่ามาสร้างปัญหาให้พี่ภานะคะ พี่ภาก็เลย จริงๆแล้วก็มีน้องๆนะคะ ก็บอก อยากช่วยพี่ภาให้ ให้พี่ภาไปทำร่วมด้วยกับ หลายๆคนจะได้ได้ชั่วโมงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย พี่ภาคงไม่หรอกค่ะ พี่ภาโอเคแล้ว ทำไปเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็ ค่อยทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าในความตั้งใจของพี่ภาในการทำตรงนี้ก็ ทำเพื่อให้มีความสุขนะคะ ไม่ใช่ทำให้ทุกข์ ถ้าพี่ภาเอ่อ ไปทำกับคนเยอะๆแล้วพี่ภาเป็นคน ช้าเป็นคน เป็นคนอย่างนี้ เดี๋ยวไปก็ไปเป็นภาระคนอื่นเขา ไม่ไม่ไม่เอาหรอกค่ะไม่เอาพี่ภาไม่ไปไหนไม่ ที่น้องแต้วกับน้องหนิงช่วยพี่ภาได้มาถึงจุดนี้ ก็เกินคาดหวังของพี่ภาแล้วนะคะพี่ภาไม่ได้คิดว่า ตัวเองจะมาได้ ครบ แต่พี่ภาเห็นว่าเขาช่วยแล้ว พี่ภาก็เลย ดันตัวเองต่อมาอีกที่ ที่มานั่งที่มานั่งไลฟ์นะคะเพื่อนๆไม่ใช่หวังว่าโอ้ ต้องได้เงินเท่าโน้นเท่านี้ต้องมาอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ใช่นะคะ ต้องการเพื่อน พี่ภาก็ได้เพื่อนแล้วนะคะ ได้เพื่อนอ่า ได้เพื่อนได้ลูกได้ ได้น้ำใจได้เห็นความ ได้เห็นน้ำใจ ที่มันยังมีอยู่ในโลกนี้นะคะ ที่มันล่องลอยอยู่บนฟ้าใครจะหยิบใครจะฉวยมาหรือไม่เท่านั้นเอง แล้วพี่ภาก็มีโอกาสได้หยิบได้ฉวยแล้วพี่ภาก็พยายาม ทุกวันนี้เวลาใครเข้ามาเขามีช่องมีอะไรพี่ภาก็จะพยายามพูดถึงให้นะคะ พูดให้ว่า นะคะอย่าลืม ไปช่วยเขา ก็จะได้เป็นบุญ แม้ตัวพี่ภาเองนะคะพี่ภาก็ ก็ช่วยนะคะช่วย กดให้ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยล่ะค่ะที่ที่มาช่วยพี่ภานะคะ แต่ก็แล้วก็ขอบคุณที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อนะคะพยายาม หลายๆคน ที่ที่เห็นคุณค่าของพี่ภานะคะแม้แต่ สิบจี นะคะเขา เขาทำงานนะคะเขาทำแป๊บเดียวเนี่ยเขาได้เงิน พี่ภามั่นใจว่าเขาได้เงินเยอะแยะ แต่เขากลับมา สละเวลาบางครั้งก็ได้มานั่งคุยกับพี่ภามั่งอะไรมั่งนะคะ พี่ภาก็ดีใจค่ะดีใจที่ ยังมีคนเห็นคุณค่าของเรานะคะเพื่อนๆ ดีกว่าเรามานั่งรอ เอ่อ เราแก่แล้วเรานับเมื่อไหร่เราจะ ถึงวันสิ้นสุดของเรา นะคะ ตอนนี้พี่ภาก็มาพบเพื่อนแต่ก็ไม่อยาก ไม่อยากให้ บางทีมันก็มาคู่กันนะคะเราก็ต้องระวังนะคะ มากับความทุกข์ พี่ภาก็อยากจะขอร้องขอร้องใครที่ ที่เข้ามาในช่องพี่ภาแล้วนะคะ อย่า อย่ามาแล้ว มาพูดถึงช่องอื่นในช่องพี่ ขนาดตัวพี่เองอะ มีคนว่าพี่ทั้งที่พี่รู้อะรู้ว่าเขาว่าตัวเองน่ะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ รู้ทั้งรู้ว่าเขาว่าตัวเองอะพี่ยังไม่สนเลยค่ะ ก็ ก็อยากจะขอร้องเอาไว้นะคะ ว่าช่องของเราอยากอยากให้มีแต่ความอบอุ่น ไม่อยากให้ มีอะไรมากินแหนงแกงใจกัน นะคะ ถือว่าเป็นการขอร้องแล้วกันเพราะว่าบางทีก็คนที่พูดก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะไม่ไม่ ไม่ได้ตั้งใจว่าเออ จะต้องมาว่าคนโน้นคนนี้ไม่ต้องมาโน่นคิดว่าไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่เราต้องระวังค่ะ ต้องระวัง เพราะว่าถ้าเกิดคนทะเลาะกันวันนั้น เธอไปพูดถึงฉันในห้องในห้องพี่ภา แล้วใครผิดคะก็คือพี่ภานี่เองที่ไม่ห้ามใช่ไหมคะ ยังไงก็ขอ ขอร้องทุกคนเข้าใจนะคะว่า ใครเขาจะอะไรกันตรงไหนเราก็ไม่ต้องพูดถึงนั่นคือจุดของพี่ภานะคะนั่นคือความ ตั้งใจของพี่ภา ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับฟังพี่ภานะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ภาเสมอมา คลิปนี้พี่ภาก็ขอจบ ไว้แค่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะกด กดไลค์กดติดตามให้พี่ภาด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็อย่าลืมช่อง น้องนิกกี้นะคะน้องนิกกี้กับคุณแม่นะคะก็คือช่องลูกสาวพี่ภานั่นเองนะคะก็เหมือนกับ backup อีกอันหนึ่งนะคะที่ว่าช่วยๆมีเอาไว้ถ้าเกิด ช่องพี่ภาช่องนี้มีปัญหาอะไรก็ ก็จะได้ใช้ช่องทางนั้น ไลฟ์หรือว่า ทำอะไรได้ต่อไปนะคะ แต่ถ้าพี่ภาไม่ทำอะไรซะเลยพี่ภาก็ไม่สามารถจะเก็บ จะเก็บเอา ไลค์หรือว่าเอา subscribe เพื่อจะจะขึ้น ทำอ่า ขึ้น stream หรือว่าอะไรทำนองนั้นนะคะพี่ภาก็เลยต้องมีเผื่อเอาไว้ค่ะ เพราะหลายๆคนบอกว่าทำเหอะทำเผื่อเอาไว้จะได้มีอีกช่องหนึ่ง นะคะยังไงพี่ภาก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้พี่ภาแล้วก็ครอบครัวนะคะครอบครัว พี่ภา Family นะคะ นั่นก็คือเอ่อ ภา Family ก็คือครอบครัวพี่ภานั่นเองนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ